แทนแทน ตอนนี้เราก็มาออกกำลังกายกันยามเย็นนะครับ ที่นี่ก็คือ แต่ถามลิชี่ดีกว่า ลิชี่ ลิชี่ใส่เสื้อทีมอะไรลูกเนี่ย เสื้อทีมอะไร ฮะอ่ะตอบไปดี เสื้อทีมอะไร
มาเก็ต
อะไรนะ
เก็ต
อะไรนะ
เก็ต
นักเก็ต นักเก็ตมัน เค เอฟ ซี แล้ว เสื้อทีมอะไร ฮะ เสื้อทีมอะไรครับ
หัวโห
นี่ว่าโพเก่งมากก็ต้องวอร์มกันก่อนนะครับ ใช่ไหมครับ อ่ายืดขา เก่งมาก เก่งมาก ยืดยัง ยืดยัง ยืดไหม ยืดไหม
พอแล้วอ่ะ
พอแล้วเหรอ นี่เราอยู่ที่ไหนกันครับ
สนามกีฬาหมอนไม้
ลาลิชี่มาทำอะไรครับ ฮะ ชี่มาทำอะไร
วิ่ง
โอเค จะวิ่งยัง วิ่งนะ โอเค ไป เร็ว ไป จะวิ่งหรือจะเดิน เดินนะ โอเค เอาละครับ เครื่องติดแล้วครับ แล้ววิ่งแล้วครับ วิ่งลดความอ้วนกันดีกว่า <laughs> เดินนี่ลูก เดินเดินเดิน เดี๋ยวจุก เพิ่งกินข้าวมาครับ จะเดินถอยหลังเหรอ เดินถอยหลังเหรอครับ เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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 
ตอนมองไกลๆเป็นแบบนั้นเลย
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
แบบฉลาด
อ่านว่าอะไร ระวังชนเขาลูก ไปไหม เหนื่อยไหมครับวันนี้
เหนื่อย
วันแรกของการวิ่งเป็นไงบ้าง หืม วันแรกของการวิ่งเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับพี่ชี่
ทำไมแอร์มันเบาอะ
หืมพี่ชี่ตอบป๊าป๊าก่อน
ทำไมแอร์เบาอะ
วันแรกของการวิ่งเป็นไงบ้าง
สนุกแต่ว่า ทำไมแอร์เบา
อ้าวเกี่ยวอะไรกับแอร์เบาหืม